อันนี้คือโบสถ์หลังใหญ่ที่ใช้ใช้งานอยู่ในของวัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้พระที่เรียงตั้งแต่องค์แรกองค์ที่สองแล้วก็ไล่ลงมาเนี่ยอย่างที่พระอาจารย์บอกว่ามีทั้งสององค์ก็คือสององค์นี้
สององค์ใหญ่ถูกต้อง
มีมีชื่อไหมฮะ
ก็องค์พระประธานองค์ใหญ่เนี่ยมีชื่อก็คือองค์หลวงพ่อพระพุทธรัตนมุนี
ครับ อ่า
ครับผมแต่องค์รองนี่จะไม่มีชื่อปรากฏ
แล้ว ครับ แต่สององค์นี้คือมาด้วยกันแล้วองค์ที่อยู่
แล้วก็องค์ที่รายล้อมองค์พระประธานทั้งสิบองค์เนี่ยจริงๆถ้าเกิดมาก่อนปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
จะไม่ให้ปรากฏมี สมัยก่อนหน้าเนี่ยตอนปี สองพันห้าร้อย มีการขุดขโมยกุมหาสมบัติที่
อืม
อยุธยา
ครับ
ที่ในหลวงเสด็จไปเนาะ
ครับ
ที่เป็นเครื่องทองคำพวกอะไรพวกนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย มาเนี่ยก็มีพวกโจรขโมยไปลักตามวัดเก่าๆที่เป็นวัดอยุธยาเอ่อลักทั้งองค์บ้าง
เฉพาะ
ลักขโมยตัดเศียรบ้าง
แล้วก็ขุดบ้าง
แล้วก็ขุดบ้างครับเพราะแต่ละวัดก็จะโดนไล่กันอย่างเงี้ยครับไปเรื่อย จนจนหมดพอถูกจับเข้าไปก็จะหายไปพักหนึ่งพอเขาหลุดออกมาออกจากคุกมาก็จะมีการลักขโมยกันใหม่
แล้วก็
ก็จะเป็นวิถีแบบนี้ไปแต่ว่าที่ที่บอกว่าพระประธานทั้งสิบองค์ที่อยู่รายล้อมพระประธานองค์ใหญ่สององค์เนี่ยแต่เดิมเนี่ยด้วยความที่องค์พระหมดไปแล้ว
ครับ อืม
ถูกขโมยไปหมดอาจารย์รุ่นเก่าเมื่อน่าจะร่วม สี่สิบห้าสิบ ปีเหมือนกันแหละ
ครับ
ก็คือทำการรื้อฐานฐานองค์พระออก รื้อฐานออกหมดเลยครับฐานพระที่รายล้อมพระประธานองค์ใหญ่สององค์นะ
ครับ
รื้อออกหมด แล้วก็เทปูนครอบใหม่ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่าเดิมนี่แหละแล้วก็พระยุคใหม่มาตั้ง แต่ว่าพอปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบ กรมศิลปากรมาทำการบูรณะเขาก็ทำการขุดสำรวจ
ครับ ก็กลับ อืมครับ
เพื่อให้เจอพื้นเดิม
ครับ
ก็เจอพื้นทั้งหมดเนี่ยสามยุคก็คือรัตนโกสินทร์อยุธยาปลายแล้วก็อยุธยาตอนกลางแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นอยุธยาเขาก็ถามอดีตหลวงพ่อเจ้าวาดเนาะจะเอายุคไหน
ครับ
ถ้าเอายุค ที่เรานั่งอยู่เนี่ยเป็นอยุธยาตอนช่วงปลาย
ครับ อ่า
แต่ถ้าเอาอยุธยาตอนกลางเนี่ยมันก็จะลง ตัวพื้นของอุโบสถจะลงต่ำไปอีก
ทรุดลงไปอีก
ก็จะจะต่ำลงไปอีกหน่อย
อ่า
ครับก็ประมาณร่วมศอกเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าเกิดเอาต่ำลงไปกระไดที่ทางลงมาก็จะทำให้อุโบสถแคบลงมาอีก
อืม
แต่ทีเนี้ย ออพอขุดสำรวจที่ฐานด้วยแล้วเนี่ยพอเอาปูนซีเมนต์ยุคยุคใหม่ออกปุ๊บก็เจอฐานพระสิบฐานล้อมรอบ
อืม
อดีตหลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็เลยคุยกับกรมศิลป์ว่าขอให้ปั้นฐานกลับขึ้นมา
อ ม
กรมศิลป์ก็ปั้นกลับขึ้นมาให้พอปั้นกลับขึ้นมาให้อาจารย์ก็ขอพระพุทธรูปมาตั้ง แต่ว่าพอขอพระพุทธรูปมาตั้งแล้วเนี่ย
อืม
อาจารย์ก็ คุยกับกรมศิลป์กรมศิลป์บอกว่าไม่อนุญาตให้เอาพระพุทธรูปทองเหลือง เพราะว่าทองเหลืองเนี่ยเป็นยุคใหม่
อืมอืม
เป็นสมัยรัตนโกสินทร์เราเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ครับ ท่านก็อนุญาตให้เฉพาะ พระพุทธรูปที่เป็น
ปูน
ก่ออิฐถือปูนแบบอยุธยาอาจารย์จึงเอาพระพุทธรูปที่
ครับ
ไม่ได้ขึ้นทะเบียนคือเศียรขาดไปไม่ได้ขึ้นทะเบียนมีช่วงอกมีช่วงหน้าตักมีช่วงแขนเอามาประกอบเป็นองค์แล้วก็เอามาตั้งแล้วก็ปิดทองใหม่แต่ว่าที่มาชำรุดทรุดโทรมเนี่ยที่ปิดทองใหม่มาชำรุดทรุดโทรมเพราะว่าปีห้าสี่น้ำท่วม และจมน้ำเพราะว่าคราบน้ำเนี่ยจะอยู่ถึงขอบหน้าต่างเลยเลยขอบหน้าต่างเพราะว่าเอ่อเรือสามารถจะพายเข้ามาได้ในในบางช่วงที่น้ำพลิกสูงสูง
ขอบหน้าต่างนะครับ
ผ่านช่องหน้าต่างเข้ามาได้เลยเพราะฉะนั้นอุโบสถเราจึงถือว่าเป็นพระพุทธรูปองค์เก่าและสำคัญ
พอดีมี เอฟ ซี ผมถามมาว่า หลายที่หลายวัดเขาเขาทำสังฆทานเวียนทีนี้เวลาที่ไปถวายสังฆทานเนี่ย
ครับ
จะถึงญาติเขาไหมครับ
จริงๆที่เป็นสังฆทานเวียนเนี่ย
ครับ
อาตมาภาพมองว่านะ
ครับ
วินิจฉัยว่า เป็นเพราะ ทางวัดเนี่ยอำนวยความสะดวกให้กับญาติโยม
ครับ
แต่เดิมเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำสังฆทานเวียน แต่ว่าสังฆทานที่วัดสิงห์เราเนี่ยส่วนมากโยมจะหิ้วกันมาเอง
อืม
แต่ว่าบางคนบางท่านเมื่อมาวัดแล้วเนี่ยอยากจะถวายสังฆทานทำยังไง
อืม
ก็บางทีสังฆทานที่เราวางไว้ที่เรารับจากญาติโยมมาแล้วเนี่ย
ครับ
โยมเขาบอกว่าขอร่วมถวายสังฆทานด้วยได้ไหม
เอาเอาปัจจัยมามานั่นเองเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เตรียมมาด้วย
ใช่ ครับผมก็สันนิษฐานว่าแต่ละวัดเนี่ยเป็นการเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับญาติโยม
ให้กับ
แต่ว่าที่วัดผมเนี่ยด้วยความที่เป็นวัดเล็กๆก็สังฆทานที่โยมถวายมาเนี่ย
ครับ
ก็จะอยู่ที่จุด รับสังฆทานเนี่ยไม่เกินสองอาทิตย์
ครับ
เราก็จะเก็บขึ้นด้านบนแล้วก็ไปแยกประเภท เพราะว่าสังฆทานเนี่ยเขาจะมีอายุของเขา
อ๋อ
ว่าเอ่อเรื่องนมเรื่องน้ำที่อยู่ในสังฆทานเนี่ยจะมีอายุถ้าเป็นแต่เดิมเนี่ยก็จะต้องมีพระแล้วก็ฆราวาสที่
ครับ
ช่วยกัน จัดระบบของเครื่องสังฆทานก็คือต้องมาแยกประเภท
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็น ที่วัดเราแล้วก็สมัยโบราณเนี่ยเขาจะต้องไว้ส่วนกลางเลยสังฆทานเนี่ยเป็นของรวมสงฆ์
ครับ
สังฆะแปลว่าหมู่สงฆ์ทานแปลว่าให้แก่หมู่สงฆ์
อืม
คือถ้าเกิดว่าพระภิกษุนำสังฆทานไปไว้ในกุฏิเนี่ยอย่างอาตมาภาพเนี่ยไม่ฉันกาแฟ
ครับ
ไม่ฉันกาแฟถ้าเกิดรับสังฆทานมาแล้วไว้ไว้ในกุฏิเนี่ย กาแฟนั้นอยู่ในกุฏิแล้วเราไม่ได้ฉัน มีก็เหมือนกับมีแล้วก็เหมือนกับไม่มีอะ โยมถวายมาแล้วถ้าสิ่งนั้นไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์มันก็
ก็ไม่ไม่มีประโยชน์
ไม่มีค่าอะไรแต่ว่าบุญเนี่ยมันได้ตั้งแต่มันบุญเนี่ยมันแบ่งเป็นสามส่วน
ครับ
คิดว่าจะถวายเนี่ยได้แล้ว
ครับ
เฮ้ยวันนี้เราจะถวายสังฆทานวันนี้เราจะใส่บาตรแค่จิตจิตเป็นกุศลนะจิตต้องเป็นกุศลและอยากทำจริงๆ
คิด ครับ
แค่นี้เราได้บุญแล้ว สองคือขณะเราทำ
ที่มาที่มาถวาย
ที่เราถวายจะด้วยกรรมวิธีใดๆก็แล้วแต่แต่ว่าเราทำด้วยเจตนาดีเป็นที่ตั้ง
ครับ
บุญเกิดแล้ว
ครับ
สามคือผู้รับ ก็คือพระสงฆ์ก็ดีสามเณรก็ดีเอ่อหรือเราไปทำบุญกับคนยากไร้ก็ดีเขานำของที่เราให้เป็นทานเนี่ยไปสร้างคุณประโยชน์
อืม
มากน้อยขนาดไหน หรือเอาไปเป็นอาหารเอาไปทานแล้ว ทำคุณงามความดีให้กับสังคมประเทศชาติคนในครอบครัวหรือตัวเขาเองเนี่ยแล้วไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครเนี่ยเป็นบุญที่สุด
แสดงว่าพอเขาทำเสร็จแล้วสิ่งคนที่เขานึกที่จะเขาเรียกอุทิศให้
ครับ
ก็ได้ในสิ่งที่เขาทำไปด้วย
ถูกต้องครับ
อ๋อทีนี้ผมเห็นตอนเข้ามาผมเห็นตลาดข้างนอกคือ
ครับก็เป็นการริเริ่มจริงๆคิดมานานแล้วอยากนำรายได้เข้าสู่ชุมคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนวัดสิงห์
ครับ อันนี้วัดเก็บค่าเช่าเก็บอะไรเขาไหม
ไม่ได้เก็บครับ
อ๋อก็คืออำนวยความสะดวกให้เขาเลย
ทางวัดไม่ได้เก็บเลย ถูกต้องครับ
มีมีวันไหนบ้างอะ
เอ่อตลาดของชาวบ้านวัดสิงห์เราเนี่ย
ครับ
ก็มีทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์
ครับ ผมถามผมเดินมาถามแล้วก็พอถามว่าตลาดชื่ออะไรเขาจะงงๆกัน
ครับผม
เพราะว่าพระอาจารย์เปลี่ยนไปเรื่อย
ถูกต้องครับก็จะมีการจัดเป็นเทศกาลของตลาดเนี่ยก็เดือนละเอ่อสองเดือนจะจะเปลี่ยนชื่อตลาดหนึ่งครั้ง
ๆอ่า สองเดือนเปลี่ยนหนึ่งครั้ง
ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นเดือน
ซึ่งซึ่งเดี๋ยวจะเข้าสู่เอ่อช่วงปีใหม่ไทยเราเนาะช่วงสงกรานต์เมษาเนี่ย
สงกรานต์ ครับ
ก็กำลังประชุมกันอยู่ว่าอาจจะเป็นตลาดปีใหม่ไทยหรือว่าตลาดเอ่อลายดอกอะไรเงี้ยก็จะเป็นการกระตุ้นให้กับแม่ค้าที่ค้าขายอยู่ที่วัดเนี่ยมีความกระตือรือร้น
อืม
มี การพัฒนาต่อยอดไม่ไม่ไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่เนาะ
มีข้อจำกัดไหมครับว่าห้ามขายอะไรหรือแบบห้ามขายของมึนเมาห้ามนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
อ๋อของมึนเมาพวกนี้เอ่อเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราเราเราห้ามนะครับแล้วก็ด้วยความที่วัดเราไม่ได้เก็บค่าที่เราอำนวยความสะดวกให้ในเรื่องของสถานที่
คือห้าม
เอ่อแม่ค้าก็ช่วยในเรื่องของดูแลเรื่องความสะอาด ดูแลวัดด้วยก็เป็น
เปิด
เรื่องของพลังบวรเนาะบ้านวัดแล้วก็โรงเรียน
บ้านวัดแล้วก็โรงเรียนเอ่อเปิดตั้งแต่กี่โมงปิดกี่โมงเสาร์อาทิตย์
ครับผม อ๋อก็ตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงเอ่อแต่ละร้านขายหมด ครับก็
อืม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 
ส่วนมากก็จะประมาณสักบ่ายโมงเศษๆโดยประมาณนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือมีการจัดเวียนเทียนซึ่งเป็นวิถีเก่าที่วัดสิงห์รื้อฟื้นมาตลอดห้าปีนะครับ
อืม
จุดประทีปรอบอุโบสถ สองพัน กว่าดวงเนี่ย ซึ่งจะสวยสดงดงามมากเมื่อมาฆบูชาที่ผ่านมาแม้กระทั่งมีวิกฤตโควิดเนาะแต่เราก็ ตรวจตาป้องกันด้วยการใช้เจลแอลกอฮอล์ใส่หน้ากาก
ครับ ครับ
ญาติโยมก็ ที่เป็นแม่ค้าแม่ขายเพิ่งจะเปิดกันเมื่อปลายปีที่แล้วจนถึงเนี่ยก็ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ครับ
แม่ค้าก็แปลกใจ เพราะว่าไม่คิดว่าที่วัดสิงห์จะมีคนมาเที่ยวชมทั้งตลอดทั้งวันได้ขนาดนั้นแม่ค้าขายแล้วก็มีความสุขครับ
อืม วันนี้ เอฟ ซี ผมเขามาร่วมๆกันแล้วก็ถวายสังฆทานให้กับหลวงพ่อนะครับ
ครับ ครับสาธุยกให้ลอยหน่อยครับเอาล่ะ สาธุ ครับ แล้วลำดับต่อไปก็ ตั้งใจรับพร เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และครอบครัวของเราทุกคนทุกท่านโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ยะ ถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาคารัง เอวะเมวะอิโต ทินังเปตานังอุปคปติ อิชิตังปะทิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะธา มณิโชติระโส ยะ ถาสัพพิติโยวิวัชชันโตสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตะรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง